สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมครูหนึ่งนะครับ วันนี้ครูหนึ่งพาทุกคนมาเที่ยวร้านคาเฟ่ดอยช้างนะครับ นี่แหละ วันนี้มาอยู่ที่ร้าน Ugarden นะครับ บรรยากาศที่เห็นวิวดอยเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ฮะ นี่ฮะ เห็นด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่แหละเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวบรรยากาศข้างในนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับ อาอาบอนโซนะครับ หรืออาบอนโซพาราไดซ์ทางขึ้นตรงนี้เลยนะครับ ใครที่ไปเที่ยวอาบอนโซพาราไดซ์ ขับรถลงมามาถึงตรงนี้เลย นะครับ ที่ Ugarden ตรงนี้นะครับ รับรองบรรยากาศสวยแน่นอนฮะ ไปดูครับ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปที่บรรยากาศร้านคาเฟ่ตรงนี้ Ugarden นะครับ นะบรรยากาศวิวสวยๆนะทุกคน เห็นบรรยากาศ รอบๆคาเฟ่นะครับ อยู่ใกล้ๆติดถนนเลยนะครับ อย่างที่บอกใกล้ๆกับอาบอนโซตรงนี้นะครับ ไปไปดูกันครับ Ugarden โอ้โหวิวสวยมาก โอ้โห ผมว่าวิวสวยดีอ่ะ ไม่เห็นดอย เห็นวิวสวยๆ อื้อหือ นี่เห็นวิวตรงนี้นะครับ วิวสวยมากทุกคน เนี่ยในมุมที่สาวๆถ่ายนะ เออ เนี่ย ถ่ายสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายมุมนี้แหละนะครับ เนี่ย โอเค เนี่ยฮะ เดี๋ยวไปดูไปดูโซนด้านบนนะครับทุกคน โซนด้านบนเขาว่าก็สวยเหมือนกันนะ อือหือ บนเป็นแบบนี้นะฮะ อือหือ แล้วบนก็สวยครับ นั่งได้หลากหลายมุมครับ นี่เราเราเห็นบรรยากาศสวยๆอย่างนี้นะครับ บางครั้งแฟนก็มาถ่ายรูปให้กันอย่างเงี้ยนะครับ ให้วิวฉาก สวยๆครับ เดี๋ยวจะมุมตรงนี้บ้าง อ่ามุมนี้สวย ทุกคน เออมุมนี้สวย นะแล้วเขาก็ถ่ายรูป
แกลองแบบหัน
เออสวยดีอ่ะ
ขยับ ดอกไม้อะฝั่ง ดอกไม้อันนี้อันนี้อันนี้ ไปไหนนะ ไปทางแก เออเอาไว้ตรงกลาง
นี่คือบรรยากาศ ที่สวยมากนะครับทุกคนที่ทุกคนต้องมาถ่ายตรงนี้นะฮะ ผมว่ามุมนี้สวยมาก อืม เนี่ยโอเคเลย มุมนี้โอเคมากครับ สวยมากเลย เนี่ย เนี่ยได้เห็นวิวบรรยากาศบนดอยสวยๆนะครับ วิวสวยๆจริงๆที่ Ugarden ดอยช้างตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีมากครับ ถ่ายรูปได้นะ นี่ สุดยอดครับ โอเคอย่าลืมมาเที่ยวแล้วกันนะฮะ กับบรรยากาศตรงนี้ และอย่าลืมมาถ่ายมุมนี้แล้วกันนะครับมุมสวยมากๆครับ ดูครับ ลองดู ที่ผมพาทุกคนมานั่งถ่ายตรงนี้ครับ มุมนี้อีกมุมหนึ่งนะที่เท่ๆสวยๆนะครับ นี่ โอ้โห ได้อ่ะ ดีมากอ่ะ สุดยอดมากครับ อย่าลืมมาถ่ายมุมนี้นะฮะ โอเคโอเค อย่าลืมมาถ่ายนะครับ